พี่พูดถึงว่าคนไทยหัวใจเขมรเนี่ยคนมาดูเยอะมากนะ ขยายความเรื่องนี้หน่อยคนไทยหัวใจเขมรคือใครยังไงพี่
ก็หมายถึงกลุ่มที่ว่าเอื้อให้กับเขมรนั่นแหละนะรัฐบาลนี่แหละ
ครับ อืมอืม
ตั้งแต่ MOU 14 แล้ว
ครับ
ที่เรามีปัญหาเขตแดนกับเขมร
ครับ
รู้สึกรัฐบาลเนี่ยจะพูดเข้าข้างเขมรตลอดเลย
อ่า
พูดเข้าข้างตลอดแก้ตัวให้ตลอดอะไรประมาณนี้แทนที่ว่าจะรักษาเขตแดนไทยกลับไปยึดเอาเขตแดนที
อ่าอ่าอ่า ครับ เขม่รเขาขีดไว้
เขมรเขาขีดไว้
อ่า
แล้วก็แก้ตัวให้ตลอดนะ
อืม
จนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ที่ว่าเกิดที่ช่องบก
ประธานช่องบกอืม
นะไทยก็ยังเงียบอยู่เลย
อ่า
ไม่มีอือหืออะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่างแต่เขาเนี่ยมีท่าทีที่แข็งกร้าวกับเราอ่ะ
เขมรน่ะ
เขมรเนี่ย
รัฐบาลเขมรฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยแข็งกร้าวมากแต่นายกอุ๊งอิ๊งอย่างเงียบกริบ
รัฐบาลเขมรเนี่ย อ อกสื่อรายวันเลยนะ
ครับ
ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยออกสื่อรายวันมีท่าทีที่แข็งกร้าวนะแต่ว่าภูมิธรรมเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยกลับมีท่าทีที่อ่อนโยนหน่อมแนมแบบประนีประนอมอะไรนะ
ครับ อ่า สันติวิธีสันติวิธี
สันติวิธีอะไรประมาณนี้นะแม้กระทั่งอุ๊งอิ๊งเองนะ
อืม
ก็ไม่ออกมาอะไรนะไม่ออกมาแสดงอาการอะไรทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้นะสมรังสี
ครับ ครับพี่
ก็มาสนับสนุนนะให้ชิงเอา4แห่งเนี่ยปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองโต๊ด
อ่า
ปราสาทตาควายนะช่องบกเนี่ยให้กลับมาเป็นของเขมร
อ่า อ่า อ่า
เขาบอกให้กลับไปเป็นของเขานะแต่ที่จริงแล้วในอดีตเนี่ยประเทศเขมรเราเป็นของไทยทั้งหมด
ครับ
ลามไปถึงเกาะกูดว่าจะให้เอาเกาะกูดมาเป็นของเขมรด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าต่างคนก็ต่างหาเสียงให้ประชาชนแบบชื่นชมอะนะระหว่าง
โอ้
ฮุนเซนกับสมรังสี
คือง่ายๆคือทางฝั่งเขมรปลูกชาตินิยมเขมรเลย
นะ ปลุกชาตินิยมเขมรเลยแล้วก็แข็งกร้าวกับไทยมาก
อ่า ครับ
คือกริยาท่าทางคำพูดทุกอย่างที่ออกมาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยออกมาทางสื่อโซเชียลนี่นะ
ครับ
ไม่ประนีประนอมเลยอ่ะ
ครับนายกรัฐมนตรีไทย รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมไทยหน่อมแนมมากเลยพี่หน่อมแนมกับ
น้อมแนมเฉยๆ แล้วก็เขามีได้นะเขามีอย่างนี้นะ
อ่า
ทหารปรึกษาทหารเสนอว่าให้ปิดพรมแดนเนาะให้ปิดพรมแดนซะตอนเนี้ยเพราะว่าทหารเขมรเนี่ยลุกล้ำเข้ามา
อ่า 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 ครับ
200 เมตรใช่ไหมคะมันก็อันตรายอ่ะใช่ไหมมันก็เป็นยุทธวิธี
ครับ ครับครับ ครับ
ทางรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิดอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ยังไปเอื้อให้กับเขมรอีกอะไรเงี้ยทั้งที่ว่าเขาลุกล้ำเราเข้ามา
เขมรอีก ครับล่าสุดที่อุ๊งอิ๊งให้เปิดปิดด่านให้ตรงเวลากันระหว่างไทยกับเขมรอ่ะเอ้ยคุณบ้าหรือเปล่าวะเออ
คืออันนี้
คุณจะเป็นห่วงใยเขมรจังเลยเนาะเออ
คือท่าทีนี่นะท่าทีของนายกรัฐมนตรีนี่นะเกี่ยวกับปิดเปิดด่านเนี่ยท่าทีเหมือนห่วงฮุนเซน
อืม เออ
เหมือนห่วงเขมรน่ะ
ครับ
แต่กริยาที่พูดกับข้าราชการไทย
ครับ
นะที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแม้กระทั่งแม่ทัพภาคที่2คุณอนุทินที่นั่งตรงนั้นดูแลอายุเยอะกว่าคุณอุ๊งอิ๊งอีกเนี่ย
อ่า
กริยาแบบคือไม่มีความเป็นผู้นำ
ครับ
ผู้นำเนี่ยบางทีเขาต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะในบางครั้ง
ครับ ครับ
เนาะถ้าเขาเจอลูกน้องที่อาจจะอายุเยอะกว่าการพูดการจา
อืม อืม
แต่พูดเหมือนกับเป็นนักธุรกิจอะปิดได้ไหมไม่น่ามีปัญหาอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะซึ่งตรงนี้เหมือนห่วงเขมรน่ะแต่ไม่ห่วงคนไทยไม่ห่วงข้าราชการไทยนะไม่ห่วงทหารว่าเขาจะปฏิบัติงานเนี่ยด้วยความที่ว่าอึดอัด
ครับ ครับ